นี่จะมารีวิวครับคันกระรอกครับเขาส่งมาให้ใช้ครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนทีหลัง อันนี้กบผม มาแกะกัน อันนี้ต้องโน้ตนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้ครับตอนแรกเขาส่งภาษาอังกฤษมาต้องให้เขาส่งภาษาไทยมาให้เพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับภาษาไทยก็ออกเป็นบางคำ
เป็นบางคำ
ว้าว มาแล้วมาแล้วหนังสือพิมพ์
ตรงนู้นด้วยแกะตรงนู้นด้วย
เจอหนังสือพิมพ์แล้ว พี่แบงค์ ด้ามอยู่ทางโน้น ด้ามอยู่ทางนี้ ด้ามอยู่กับลอกอยู่กับลอก
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรมา
สาย
นี่
มีรอกด้วย
ที่นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่กล่องเราต้องประกอบกล่องไหม
อ๋ออันนี้คู่มือ
คู่มือ
คู่มือรอก
อันนี้คู่ตีน
<laughs>
อันนี้คู่ตีน
ถ้าใครบอกผิดจะ
ใครบอกผิดจะเกินมาจะบีบคอไง เดี๋ยวมาแกะรอกก่อนครับอันนี้เขา ส่งให้ครบชุดเลยครับทั้งคันทั้งรอกครับ ว้าวเดี๋ยวอันนี้รอกอันนี้อ่านชื่อดิ
อันนี้รอกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้รอก อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกบาร์เน็กเซตรอบ 7.31เขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
7.3 เออ
อ่านไม่ออก ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกภาษาไทยก็อ่านออกเป็นบางคำ
ห้าลื่น อันนี้หมุนไหนวะ หมุนซ้าย
นี่
เออหมุนซ้ายใช้ได้
เอาคู่มือไหม
คู่มือไหม คู่มือไหมอ่ะคู่ตีนก่อน
อันนี้อะไร
สาย
สาย
อะไร สาย
อะไรสายเสมอก็ไม่ใช่
สายเสมอ
สายอันนี้ซันไลน์
สไล
ซิกลอน
ถ้าอะไรเป็นเอฟก็ล้างจาน สไลด์
เอาฝอยได้ไหม
อ่ะฝอย เฮ้ยสายเขาสวยวะ
อันนี้อะไรถัดแปด
รัก ถักแปด สายเขาสวยเลยอ่ะ
สวยมาก
อันนี้มันอะไรเนี่ย25 ปอนด์เขาดูตรงไหนก็ไม่เบอร์1เบอร์2ไม่รู้หรอก ตัว35 ปอนด์ ชอบตกปลานะครับแต่ไอเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ดูหรอก
น่าจะเบอร์สองมันมีเลขสอง
อันนี้มันมีเลข8ก็เบอร์8สินะ แต่ไม่น่าถึงเบอร์2แล้วสายมันเล็กน่าจะเป็นประมาณเบอร์1 0.8ประมาณนี้ คัน เกา
เกาให้ไหม
เล่นให้คุ้ม
เกาให้ไหม
เฮ้ยสวย
สวยมาก
สวย คันยี่ห้อ
อุ้ยจิ้มตาตากล้องแล้ว
คัน แฮม แฮม <laughs> เอาแป้งไหม
อันนี้ยี่ห้อคันก่อนเดี๋ยวให้ดูยี่ห้อก่อน
แฮมมิงเวย์
Hemingway
มอน มออะไรนะมอนสเตอร์โก
Monster Go ทีละคำนะ แล้วมีอะไร
6 ฟุต 6 ฟุต 5
6 ฟุต 5
เขาบอก 6 ฟุต 5
10 20ผมแข่งคัน10 20ครับ เดี๋ยวประกอบรอก่อน เดี๋ยวผมเอาลองไปตีนะครับ แต่จะรีวิวตามความรู้สึกจริงๆนะครับ อันนี้รอกราคากี่บาท ที่เขาบอกมา
ลอกใช่ไหม
รอก
2,800เอ้ย
2,800
2,180
2,180ค่าราคากี่บาท
1,500
1,500แล้วก็สายราคา
สาย สาย950
สาย950
นี่สายอันสวยอ่ะ
โอเคนะ นี่นะ เดี๋ยวผมไปใส่สาย แล้วก็ไปใส่สายหน้า เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไปตีอ้าวเอาไปตีที่หัวตะกล้องที่หัวตะกล้องฮะเอาไปตี
ใช่ต้องไปตีปลาดิ
ปลาไม่ตีนี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปตีปลาครับแล้วก็จะมา บอก feel ของเขาว่าเป็นยังไงบ้างครับแต่สำหรับตัวผมอะ จับทีแรกเลยรู้ว่าเพราะผมใช้คันเบาไง จับทีแรกเลยว่า มันหนักสำหรับผม นะแต่สำหรับคนอื่นคนที่ปกติอะกันผมไม่ปกติคนที่ปกติอะโอเคครับแต่สำหรับผมอะคือว่ามันหนักเพราะผมใช้คันเบาคันผมเหนื่อยเลย
สำหรับพี่ไม่ปกติ
ไม่ปกติหลอกกว่าปกติ พูดที่เราตอบเพเจียมเปะปากแล้วไปเดี๋ยวไปใส่สายก่อนครับเดี๋ยวใส่สายเสร็จเดี๋ยวมาให้ดู นี่ครับกำลังกอสายเอาทะเลาะคนจับสายแล้ว กอสายเข้ารอกครับ เปิด ผมว่าน่าจะโอเคเลยล่ะชุดเนี้ย สปูลเขาลึกมากเลยครับ โอ้สายยาวอ่ะ หน้าเต็มก่อนวะ หมดแล้วไง โอเคไม่เต็ม โอเคครับ ได้มาแล้วสาย เดี๋ยวไปต่อสายหน้าสายกิบกันครับ เรียบร้อยครับ ใส่สายเรียบร้อย ใส่กบเรียบร้อยครับกบยางนักล่าหน้าหมีครับ แล้ววันนี้จะไปตกปลาครับกับถังสปอนเซอร์ทางนั้นครับของน้าบอยครับน้าบอยกบยางสไปซี่ครับไปเดี๋ยววันนี้ไปตกปลาครับเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะไปตกปลาใช้คันนี้ตกครับดูดิว่าผมจะได้ปลากี่ตัว อาจจะมีกบบ้างก็ดีบ้างครับนะสำหรับ คลิปหน้าครับไปตกปลาครับ